นายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชน พร้อมกับกรรมการบริหารพรรคและสสของพรรคนะครับร่วมกันแถลงท่าทีหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยครับโดยระบุว่าในฐานะที่พรรคประชาชนมีเสียงมากที่สุดในสภาเสนอโหวตนายกให้กับพรรคที่สามารถรวบรวมเสียงข้างมากได้นะครับและถ้าเสียงไม่เพียงพอแล้วก็ต้องการเสียงของพรรคประชาชนก็พร้อมที่จะสนับสนุนครับแต่มีเงื่อนไขสามข้อนะครับสามข้อนี้เนี่ยทางพรรคประชาชนเขาบอกว่าเป็นสิ่งที่จะผ่าทางตันทางการเมืองนะครับข้อแรกก็คือนายกรัฐมนตรีคนใหม่จะต้องยุบสภาภายในสี่เดือนนะครับตั้งแต่ที่ได้แถลงนโยบายต่อรัฐสภาเพื่อที่จะจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่ข้อสองก็คือจะต้องจัดให้มีการออกเสียงประชามติครับเดินหน้าแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อที่จะนำไปสู่การจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับโดยสภาร่างรัฐธรรมนูญและข้อเสนอสุดท้ายนะครับพรรคประชาชนเนี่ยยืนยันที่จะไม่ร่วมรัฐบาลแล้วก็ไม่มีบุคคลจากพรรคไปดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีและทำหน้าที่ฝ่ายค้านต่อไปเพื่อที่จะตรวจสอบรัฐบาลชุดใหม่อย่างเต็มที่ครับ
โดยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกคน พร้อมเลือกบุคคลไปดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนใหม่ ภายใต้เงื่อนไขดังต่อไปนี้ครับ ข้อที่หนึ่งนายกรัฐมนตรีคนใหม่ จะต้องยุบสภาผู้แทนราษฎรภายในสี่เดือน นับตั้งแต่ที่ได้แถลงนโยบายต่อรัฐสภา เพื่อจัดให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นการทั่วไป ข้อที่สองครับ คณะรัฐมนตรีชุดใหม่ จะต้องจัดให้มีการออกเสียงประชามติ ในประเด็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญ เพื่อนำไปสู่การจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับ โดยสภาร่างรัฐธรรมนูญที่มาจากการเลือกตั้งโดยเร็ว ทั้งนี้ต้องไม่เกินไปกว่า วันลงคะแนนเสียงเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นการทั่วไป เงื่อนไขข้อที่สามพรรคประชาชน ยืนยันที่จะไม่ร่วมรัฐบาล และทำหน้าที่ฝ่ายค้านต่อไป โดยจะทำหน้าที่ตรวจสอบรัฐบาลชุดใหม่อย่างเต็มที่ และจะไม่มีบุคคลใดจากพรรคประชาชน ไปดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีในคณะรัฐมนตรีนี้ครับ
มีข่าวมีคราวว่าการที่พรรคภูมิใจไทยไปขอเสียงสนับสนุนจากพรรคประชาชนแล้วก็มีแนวโน้มว่าพรรคประชาชนเนี่ยจะโหวตให้
อืม
ก็เป็นเพราะว่าพรรคประชาชนเนี่ยอาจจะส่งตัวแทนนะครับจะไม่ใช่คนในพรรคแต่จะเป็นลักษณะของนอมินีไปเป็นรัฐมนตรีในครม.ที่พรรคภูมิใจไทยจัดตั้งขึ้นซึ่งล่าสุดข่าวนี้ทำให้พรรคประชาชนเนี่ยต้องออกมาปฏิเสธว่าไม่ได้มีการดำเนินการในลักษณะนี้แล้วก็ย้ำว่าพรรคประชาชนเนี่ยจะทำหน้าที่ เป็นฝ่ายค้านเท่านั้น แล้วก็จะไม่ส่งนอมินีไปเป็นรัฐมนตรีในคอรอมอชุดใหม่นะฮะ
ซึ่งก็มีรายงานนะคะว่าในช่วงบ่ายวันนี้แหละพรรคประชาชนจะมีการแถลงเพื่อย้ำจุดยืนอีกครั้งแล้วก็ประกาศจุดยืนที่ชัดเจนเนื่องจากว่าตอนนี้อาจจะต้องการฟังเสียงของพรรคประชาชนว่าสามเงื่อนไขที่หัวหน้าพรรคประกาศออกมาเมื่อวานนี้สรุปแล้วแต่ละพรรคทั้งพรรคเพื่อไทยและภูมิใจไทยรับได้มากน้อยขนาดไหนเพราะเชื่อว่าแต่ละคนที่ฟังกันแล้วเนี่ยภูมิใจไทยยอมรับเลยว่าสามเงื่อนไขที่พรรคประชาชนเสนอมา
อืม ครับ
พรรคภูมิใจไทยรับได้เพราะหลังจากที่ศาลมีคำวินิจฉัยพรรคภูมิใจไทยซึ่งตั้งวอลลุ่มอยู่ที่ทำการพรรคก็มีการรวบรวมสมาชิกเข้าไปพูดคุยแล้วก็มี ตัวแทนของพรรคการเมืองหลายๆพรรคเนี่ยเข้าไปพบปะให้กำลังใจตัวคุณอนุทินแล้วก็พรรคภูมิใจไทยด้วยสมาชิกพรรคภูมิใจไทยทั้งหมดนะคะก็ร่วมกันฟังแถลงการจากหัวหน้าพรรคประชาชนเช่นเดียวกันหลังจากพรรคประชาชนแถลงเสร็จนางสาวแนนบุญธิดาสมชัยโฆษกพรรคก็แถลงค่ะว่าพรรครับฟังข้อเสนอของนายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิโดยนายอนุทินชาญวีรกุลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนายชัยชนกชิดชอบนายภราดรปริศนานันทกุลเป็นตัวแทนของพรรคค่ะเดินทางไปยังพรรคประชาชนเพื่อที่จะพูดคุยอย่างเป็นทางการกับหัวหน้าพรรคประชาชนค่ะ
ท่านหัวหน้าพรรคโดยท่านอนุทินชาญวีรกูล ท่านเลขาธิการพรรคท่านชัยชนกชิดชอบ และท่านภราดรปริศนานันทกุล จะเดินทางไปที่ทำการของพรรคประชาชน เพื่อเป็นการพูดคุยอย่างเป็นทางการต่อท่านหัวหน้าพรรคประชาชน และคณะผู้บริหารของพรรคต่อไปค่ะ
ผู้สื่อข่าวที่ติดตามบรรยากาศอยู่ที่พรรคภูมิใจไทยบอกว่าหลังจากที่ศาลอ่านคำวินิจฉัยเสร็จสิ้นเนี่ยแหมเนื้อหอมทันทีเลยนะครับพรรคภูมิใจไทยกระไดไม่แห้งเลยนะครับความเคลื่อนไหวเนี่ยคึกคักเพราะว่าคนนี้ครับนายสุชาติชมกลิ่นสสบัญชีรายชื่อของพรรครวมไทยสร้างชาติซึ่งเป็นแกนนำกลุ่มสิบแปด
อืม
ก็เดินทางไปที่ทำการของพรรคภูมิใจไทยนะครับนักข่าวก็สอบถามจากเจ้าตัวบอกว่าไปกินกาแฟที่พรรค
อืม
นะครับส่วนจะสนับสนุนนายอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่ ตอนนั้นเนี่ยคุณสุชาติตอบกลับนักข่าวบอกว่าเดี๋ยวขอคุยกับท่านเลขาก่อน
อืมตอนนั้นนะอันนี้คือหลังจากที่ศาลมีคำวินิจฉัยแล้วคุณสุชาติก็ไปที่พรรคภูมิใจไทยทันทีตอนแรกเหมือนยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่เดี๋ยวรอพูดคุยกันก่อนว่าจะทำยังไงต่อไปนอกจากคุณสุชาติแล้วมีอีกหนึ่งคนค่ะคุณนิพนธ์บุญญามณีอดีตรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยและอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์เป็นอีกหนึ่งคนที่เดินทางไปที่พรรคภูมิใจไทยเช่นเดียวกันนะคะบอกว่าไปให้กำลังใจ
อืม ครับ อืม
ไปพูดคุยกันและที่ผ่านมาก็มีการพูดคุยกับนายพิพัฒน์รัชกิจประการแกนนำพรรคภูมิใจไทยเป็นประจำอยู่แล้วคุยกับคนกลุ่มนี้แล้วก็ไปคุยกับคนในกลุ่มด้วยว่าจะมาสนับสนุนฝากฝั่งพรรคภูมิใจไทยแต่ยืนยันนะคะว่าที่มาเนี่ยไม่ได้มาในนามของพรรคประชาธิปัตย์นะคะ
ส่วนนางวันเพ็ญพร้อมพัฒน์นะครับสสเพชรบูรณ์พรรคพลังประชารัฐนะครับก็เดินทางออกจากพรรคภูมิใจไทยครับหลังจากที่ร่วมรับฟังคำวินิจฉัยของศาลนะครับร่วมกับบรรดาแกนนำของพรรคภูมิใจไทยโดยนักข่าวเนี่ยถามบอกว่าพร้อมที่จะโหวตให้นายอนุทินเป็นนายกหรือไม่เมื่อนางวันเพ็ญฟังคำถามก็ หันมาตอบนักข่าวด้วยการพยักหน้าตอบรับนะ
อืม
ก็ถือว่าเนื้อหอมขึ้นทันทีแล้วก็ใครๆก็ไปที่พรรคภูมิใจไทยเมื่อวานนี้
ค่ะ